ตอนนี้ผมอยู่ที่เมือง Chongqing ประเทศจีนนะครับ เรามาสถานที่แห่งนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ อยู่ที่ศูนย์ของ Deepal ครับ ได้มีโอกาสมาดูรถหลากหลายรุ่นครับ เพราะว่ามีการอัปเดตรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะ หลักๆนะฮะรุ่นที่ขายในบ้านเรานะฮะก็จะเป็น S ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็จะเป็น gen ใหม่นะที่เขามีการอัปเกรดขึ้นมาหลากหลายส่วนเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าประเทศไทยภายในปีนี้แหละ ยังไงก็อดใจรอนะ มีการอัปเกรดหลายๆส่วน มี L ศูนย์ เจ็ด ด้วยครับ L ศูนย์ เจ็ด มีให้ดูด้วย มี S ศูนย์ ห้า นะหรือว่า S ศูนย์ ห้า มีให้ชมเช่นเดียวกัน มีการอัปเดตเรื่องของพวก เอ ดี Pro ระบบขับขี่ใหม่ ระบบ เอ ดี เอ เอส ของ Huawei ระบบ โอ เอส ที่เป็น Harmony โอ เอส ของทาง Huawei ด้วย และอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ คือรุ่นนี้ครับ คือ S ศูนย์ เก้า หรือ S ศูนย์ เก้า นะฮะ เป็นรถยนต์ SUV Sizing ขนาดใหญ่ หก ที่นั่งครับ วันนี้ผมจะได้มีโอกาสขับคันนี้ด้วย เดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันนะฮะ เผื่อว่าใครชอบ SUV ไซส์ขนาดใหญ่ หก ที่นั่งนะครับ เขามีเช่นเดียวกันสำหรับฝั่งของ Deepal เดี๋ยวไปดูกันว่าภายในของรถคันนี้เป็นยังไง แล้วก็บอกเล่าประสบการณ์การขับขี่กันครับ เพราะว่าไหนๆเราก็มีใบขับขี่มาแล้ว เราไปลุยถนนจีนกันกับ Deepal S ศูนย์ เก้า คันนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่บน Deepal S ศูนย์ เก้า นะครับอขอเรียกชื่อนี้ก่อนแล้วกัน เขาอาจจะเรียกใช้เป็น S ศูนย์ เก้า อะไรก็ว่ากันไปในประเทศไทย แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า แต่เขาบอกว่ามันจะไม่เข้าไทย แต่รู้ไหมว่าผมเนี่ยอยากจะให้คันนี้เข้าไปในประเทศไทยมากๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่านี่เป็นรถที่ผมรู้สึกว่าเป็นรถที่ฉลาดที่สุดของ Deepal ณตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ S ศูนย์ เก้า เนี่ยถือว่าเป็นรถยนต์ SUV ไซส์ขนาดใหญ่ครับ ความยาวประมาณ ห้าจุดสอง เมตรครับ ความกว้างประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร เป็นรถ หก ที่นั่ง SUV นะครับ ซึ่งในท้องตลาดในบ้านเรานี้ยังไม่ค่อยที่จะเห็นกันสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นฝั่งของรถยนต์จากประเทศจีนนะ แต่พามาดูกันก่อนความพิเศษของ S ศูนย์ เก้า จาก Deepal อันนี้คืออะไร แม้ว่ามันจะเป็นรถยนต์ หก ที่นั่ง แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ยที่ผมนั่งอยู่เฉยๆนะ พวงมาลัยหมุนเอง ความเร็วหมุนเอง ทุกอย่างเดินทางเองนะฮะ มันคือระบบ เอฟ เอส ดี นั่นแหละ ถ้าหากว่าคุณเคยติดตามคลิปของผมเรื่อยๆนะครับ ผม test ทั้ง เอฟ เอส ดี ของ Tesla test ของ Zeekr นะครับ ตัว เอ็น แซด พี ของ XPeng ก็นั่งมาของ ไอ เอ็ม ก็นั่งมา นี่เป็นรถยนต์แบรนด์จีนอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่ผมได้นั่งและบนถนนจริงในประเทศจีน และเป็นการขับครั้งแรกบนถนนของประเทศจีนด้วยนะครับ เพราะว่าเรามี driving license เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้คือเป็นฟีเจอร์ของการขับขี่อัตโนมัติครับ โดยทาง Changan แน่นอนครับ Changan คือแม่ของทาง Deepal เขาทำการร่วมมือกับทางของ Huawei ซึ่งเรารู้อยู่แล้วในพวกระบบช่วยขับขี่ต่างๆนะครับ อันเนี้ยคือเหมือนจัด full system เข้ามาเลยครับ โดยระบบ เอ ดี เอ เอส ที่เขาใช้อยู่ตรงนี้ ระบบ Harmony โอ เอส ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมันดีกว่าตัว S ศูนย์ เจ็ด ที่อยู่ในบ้านเรา อันนั้นคือเป็น gen เก่าๆแล้ว อันนี้คือเป็น gen ล่าสุดเลยนะครับ ผมแทบไม่ได้แตะพวงมาลัยเลย ไม่ได้แตะเบรก ไม่ได้แตะคันเร่งครับ รถทำเองให้ทั้งหมดครับ นี่คือระบบ Autonomous Driving System ของแท้ที่มีอยู่ในรถยนต์คันนี้นะครับ เท่าที่เห็นคือค่อนข้างที่จะ smooth มากๆครับคุณผู้ชม คือขับมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีรถที่อาจจะแบบมีเฉียงเข้ามาหาเรา เขาหักหลบให้ได้อัตโนมัติ เหมือนคนขับเลย บอกเลยว่าเนียนมากๆ อ่ะนี่เดี๋ยวดูนะเขาจะทำยังไงต่อ เห็นรถขนาดไกลๆครับ เบี่ยงออกเหมือนคนขับเลยนะ คือไม่มีความยึกยักอ่ะ เขาบอกว่านี่เป็นระบบ เอ ดี เอ เอส ของหัวเว่ยที่ทรงพลังที่สุดและมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ เนี่ยที่เราเห็นต่างๆ คือพวกสเปคผมไม่ขอลงแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวยังไงอ่ามันจะมีเว็บไซต์ที่พวกเราเขียนเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามไปดูอีกทีนึง เดี๋ยวใส่สเปคให้คุณตามไปดูได้นะครับ แต่อยากจะบอกเล่าความรู้สึกจริงๆที่ได้นั่งอยู่นะตอนนี้ เรียกได้ว่าผมไม่ต้องขับเลย นั่งอย่างเดียวแล้วก็ดูเลยนะครับ แต่ในความนุ่มนวลความเงียบสบายแน่นอนครับ คันนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลย บรรยากาศข้างนอกนี่เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่อยากจะโชว์เรื่องนี้ซะมากกว่าครับ เพราะว่านี่คือระบบที่ไฮเทคแล้วก็เทคโนโลยีดีที่สุดละในรถยนต์คันนี้นะครับ ที่มีมาให้ก็ค่อนข้างทึ่งเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเท่าที่ได้ลอง test ของทางฝั่งของอวตารมาอะไรก็ก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ แต่อย่างที่บอกครับเทคโนโลยีมันไปไวจริงๆ ในไม่กี่ปีนะครับของประเทศจีนเนี่ยหลายๆแบรนด์ในประเทศเขาเนี่ยอัปเดตขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องของปี สอง ปีล่าสุดมาเนี่ยระบบขับขี่อัตโนมัติสู้กันหนักมากครับเนี่ยอ่ะคราวนี้เห็นไหมเดี๋ยวเขาจะเลี้ยวไปทางเลนขวาแล้วเลนขวาคุณดูครับข้างหน้ามันมีรถจอดขวางอยู่เห็นไหมเขาก็เปิดไฟเลี้ยวออกมาแล้วก็เบี่ยงซ้ายออกมานะครับเนี่ยมันเป็นเหมือนหลักการทำงานทั่วๆไปนะฮะคือเราตั้ง destination ว่าเราอยากจะไปที่ไหนและระบบครับเขาก็จะควบคุมความเร็วคือเราสามารถตั้งค่าเองได้แหละว่าอยากจะให้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้เขาก็จะอ่านตาม ความเร็วสูงสุดในในเขตนั้นนะนี่คุณป้าเดินผ่านหน้ายังชิวๆอยู่เลยเนี่ยที่ใครสงสัยว่าเอ้ยถ้าระบบขับขี่มาประเทศไทยแล้วจะเป็นยังไงนะดูความวุ่นวายของประเทศจีนนี่ก็ไม่ได้ต่างกันเลยทั้งรถเล็กรถใหญ่มอเตอร์ไซค์สามล้อคนเดินถนนนะฮะเนี่ยการเข้าโค้งความเนียนนะครับที่เขาจัดการได้ดูรถข้างหน้าในคันนี้ครับมีระบบเรดาร์มีกล้องรอบคันช่วยดูให้หมดนะฮะเพื่อที่จะทำให้ระบบนี้ทำงานถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้โอ้ Deepal รู้สึกเฮ้ยมันฉลาดขนาดนี้เลยเหรออุ้ยโค้งโค้งนี้เอาจริงๆแอบยากนะโค้งออกมาตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บถนนอ่าตรงเส้นนี้จะเป็นเส้นทึบออกไปไม่ได้เดี๋ยวเขาต้องวิ่งตามอยู่เราก็จะเห็นเสมอนะว่าอันไหนเป็นเส้นทึบอันไหนเป็นเลนไหนลูกศรอยู่ทางไหนนะครับที่เขาจะวิ่งไปนะ ระบบ เอ ดี เอ เอส Pro พวกนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็จะทยอยนำเข้าไปในใส่พวกรุ่นอย่าง เอส ศูนย์ เจ็ด เอส ศูนย์ ห้า พวกนี้นะครับ แอล ศูนย์ เจ็ด ด้วยนะฮะ แต่ประเทศไทยก็ไม่ไม่รู้ว่ายังไง แต่อย่างที่บอกคือเขามีเทคโนโลยีนี้มีความพร้อมที่จะเข้ามา แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้ข้อมูลมา เอส ศูนย์ เก้า คันนี้เป็นรุ่นแรกๆนะที่ใช้แบตเตอรี่ generation ใหม่ๆของ ซี เอ ที แอล ด้วยนะ ที่ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะฮะที่ใส่เข้ามาอ่าโอเค ตรงนี้เราจะกลับไปที่โชว์รูมของ Deepal นะครับอืมคือความสามารถนอกจากระบบช่วยขับขี่แล้วยังมีระบบอัตโนมัติต่างๆมากมายครับที่ยัดเข้ามาอยู่ในคันนี้ โอ้ อันนี้ตอนตกหลุมนะ เออ ซับได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เป็นรถที่ถือว่าค่อนข้างนั่งนุ่มสบายเลย คู่แข่งของเขาหลักๆในจีนนะครับ ก็คงจะเป็นพวกเนี่ยลี่ แอล เก้า นะฮะ พวกไอโต เอ็ม แปด เอ็ม เก้า ราวๆนี้ Xpeng จี ไนน์ นะครับ อ่า ทางฝั่งของ Deepal เองก็จะมีตัวนี้ มีของชี่หยวนด้วยนะครับ อ่า ก็เทรนด์ของปีนี้ไอ้ตัวตระกูลเก้านี่มาค่อนข้างเยอะ ตอนที่เราไปเซี่ยงไฮ้รอบที่แล้วงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เนี่ย ตัวเลขศูนย์เก้านี่มาเยอะมาก อ่าดูสิ อ่า นี่ดูดูการเบี่ยงออกไปนะ โอ้ ต้องบอกว่าถือว่าทำได้ดีจริงๆนะครับ ไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นการนั่ง Deepal S ศูนย์ เก้า ครั้งแรกแล้วได้ใช้ระบบขับขี่อัตโนมัติเลยอ่ะ เออ แล้วทำได้ดีด้วยอ่ะ ผมแทบแบบไม่ได้ interrupt เลยนะครับ ไม่ได้ interrupt เลย อันนี้ปล่อยให้ทาง เอส ศูนย์ เก้า เขาจัดการเองเลย ตามคันหน้าตามดูสภาพถนนต่างๆ มีรถอื่นๆเข้ามา นี่ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เขาเห็นว่ามีไฟเขียวไปได้แล้ว ก็วิ่งตรงไปตามคันหน้าเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะฮะ ในอีกไม่กี่เมตร
前方路口
นี่เริ่มเปลี่ยนเลนนะฮะ
向右引导航车道。
เปลี่ยนเลนเพื่อที่จะวิ่งเข้าไปที่ศูนย์บริการของทาง Deepal อยู่นี่มีทั้ง Deepal มีทั้ง Avatr มีทั้งชี่หยวนด้วยนะครับ หลากหลายแบรนด์ อ่า โอเค เนี่ย พามาถึงที่โชว์รูมเลย ออกไปเสร็จปุ๊บ เลี้ยวออกจากโชว์รูมผม ปล่อยให้เขาขับเองเลย แล้วก็เราก็กลับมาที่ตรงนี้อีกนะครับ นี่ดูนะ ภาพกราฟิกต่างๆนะที่เขาจะเห็น
在我们
อ่า นี่เราก็จะเป็น
ให้เป็นจอดอัตโนมัติ
ระบบอัตโนมัติสำหรับการจอดนะครับ นี่เราก็เลือกจิ้มได้เลยว่าเราจะเข้าที่ไหน
แล้วก็กดว่าให้เลือก
นี่แล้วก็เริ่มได้เลย
开始泊车，
นี่
จอดอัตโนมัติ
ก็มาพร้อมระบบจอดอัตโนมัติเช่นเดียวกัน
注意环境安全。
ก็หาได้ง่ายๆ เอาจริงคือผมได้ยินชื่อเสียงของทาง เอ ดี เอ เอส ของ Huawei มานานละ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสทดสอบสักที Huawei เนี่ยเขาไม่ได้ทำให้เฉพาะแค่ Deepal อย่างเดียว เขาทำรถของเขาเองด้วย แล้วก็จะมีหลากหลายแบรนด์ที่จับมือร่วมกับ เอ ดี เอ เอส ของทาง Huawei Huawei เองเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวซอฟต์แวร์อย่างเดียว ตัวระบบ eDrive ของเขาก็ทำได้เช่นเดียวกันนะ
注意滑动风险，
แม่นด้วย แม่นแล้วก็เร็ว ผมบอกเลยว่าถอยจอดดีกว่า Tesla ของผมอีกนะฮะความสามารถใกล้ๆเคียงกับทางของ XPeng เลยก็ว่าได้ครับ เมื่อกี้ครับมันจะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวขึ้น freeze ให้ดู มันจะมีการสรุปด้วยว่าตอนที่เราขับขี่ไปที่เป็นแบบระบบอัตโนมัติเนี่ยเขาทำอะไรยังไงบ้างเป็นเหมือนสกอร์นะว่าแบบเราทำการเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรเท่าไหร่แต่บอกแล้วโอ้โหดูสิครับ นี่ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่จริงๆครับสำหรับการนั่ง Deepal S ศูนย์ เก้า นะครับ จัดเต็ม Full System สำหรับระบบช่วยขับขี่ได้ลองจริงบนถนนจริงครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะฮะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ได้ชมกันแล้วกัน เพราะว่าคันนี้ก็มาพร้อมระบบหกที่นั่งอย่างที่บอกจัดเต็มด้วยความสะดวกสบายนะครับ เบาะไฟฟ้ามีให้ระบบต่างๆ มีให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ อ่ะขับเสร็จเรียบร้อยกับ Deepal S ศูนย์ เก้า เรียกซะว่าไม่ค่อยได้ขับเลยก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าใช้ระบบขับขี่อัตโนมัติ ผมเดินออกมาจากประตูเปิดประตูเสร็จปุ๊บมีบันไดไฟฟ้าให้นะครับให้ได้ใช้งานกันด้วยตัวนี้ชายข้างเป็นไฟฟ้าภายในบุผ้านุ่มพวกผ้าหนังกลับนะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ หรูหราที่สุดแล้วก็ไฮเทคที่สุดแล้วกันกับที่พวกเราได้ลองขับกับเจ้า Deepal S ศูนย์ เก้า คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอยากจะให้เข้าประเทศไทยมากๆครับ ถ้าทำราคาให้ได้นะ แล้วก็จัด full system แบบนี้เข้าไปเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบช่วยขับแบบนี้ ถ้ามันยังใช้ในประเทศไทยยังไม่ได้นะ ตอนนี้ก็อนาคตมันอาจจะใช้ได้ไงนะครับ คันนี้ที่เราเห็นเขาจะมีพวก LiDAR เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ มีกล้องเข้ามาเกี่ยวข้อง ระบบ เอ ดี เอ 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 เอส ของ Huawei ที่พวกผมได้ลอง โห ถือว่า เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ดีแล้วก็เนียนขนาดนี้ครับ คือเรื่องของความนุ่มสบายความสะดวก พอได้เห็นสักสั้นๆ เพราะด้วยความที่ผมนั่งอยู่ในเฉพาะตำแหน่งของคนขับเนาะ แล้วก็เรื่องของคนนั่งคือพวกเบาะก็เป็นเบาะหนังต่างๆนะฮะ มีฟังก์ชันอะไรต่างๆให้เยอะนะฮะ เดี๋ยวสเปคของรถยนต์คันนี้คุณสามารถไปดูได้ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ของที่พวกเราเขียนสรุปของสเปคของคันนี้ไว้ให้ได้ชมกัน แต่นั่นแหละครับคือเรื่องของความทันสมัยความฉลาดของเจ้า Deepal S ศูนย์ เก้า คันนี้นะครับ ถ้านำสเปคนี้เข้าไปขายในบ้านเรา แล้วก็มีความโดดเด่นแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะทำการตลาดได้ น่าจะมีกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มครับที่เขาอยากจะได้รถยนต์ครอบครัว หก ที่นั่ง เผื่อบ้านใครมีแบบลูก สอง คน สาม คนอย่างเงี้ยนะครับ SUV มันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับเขาอาจจะเล็กไปสำหรับเขา แต่ถ้าหากว่าไป เอ็ม พี วี เลยอาจจะไม่ได้สะดวกนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบขับ เอ็ม พี วี สักเท่าไหร่นะครับ ก็มี SUV ไซส์ใหญ่ หก ที่นั่งตรงเนี้ยเข้าไปก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ แล้วก็คันนี้เองเป็นระบบไฟฟ้าล้วน มีระบบ อาร์ อี อี วี ให้ได้เลือกด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าทาง Deepal Thailand เขาจะตัดสินใจอย่างไร ทาง Changan ประเทศไทยนะฮะ จะมีการพิจารณานำรุ่นนี้เข้าไปไหม นอกจากตัว Deepal S ศูนย์ เจ็ด S ศูนย์ ห้า ที่ทำการตลาดในบ้านเราในตอนนี้ แล้วก็ อี ศูนย์ เจ็ด ด้วยนะครับ ถ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย ผมว่าถ้าราคาอยู่ที่นี่เขาสตาร์ทเริ่มต้นสักประมาณล้านปลายๆแล้วนะ ล้านแปดล้านเก้าเงี้ย ถ้าเขาไปในประเทศไทยผมคิดว่าน่าจะมีทะลุ สอง ล้าน หรือถ้าทำราคาล้านไปปลายสองล้านต้น หรือ สอง ล้านกลางๆ ถ้าไปสู้กับทางฝั่งของ เอ็ม พี วี นะ ราคาใกล้ๆกันนะ ตรงนั้นผมว่า สองล้านสอง สองล้านสาม อะไรเงี้ยผมก็ว่าน่าจะไปได้นะ ด้วยความที่นี่แหละครับ ฟังก์ชันที่เราได้เห็นในวันนี้ ถือว่าจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ถอดถ้าไม่ทิ้ง ความสามารถต่างๆที่มีอยู่ในคันนี้ไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ คือมาที่ Chongqing รอบนี้ตั้งใจมาขับคันนี้เลย เขาบอกว่าขับได้ใช่ไหม เรามีใบขับขี่ด้วย ก็ลอง พอได้ลองเสร็จโอ้โห ได้ลองระบบ ขับขี่อัตโนมัติด้วย ถือว่าเจ๋งมากๆครับ โอเค น่าจะมีอีกหลายคลิปครับที่พวกเราได้ทำการมาที่ เมืองจีนในรอบนี้นะครับ มี การมาเยี่ยมชมที่ศูนย์ที่นี่ แล้วก็มีศูนย์อวตารด้วย แล้วก็มันจะมีงาน Expo ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรพิเศษให้เราได้ติดตาม ยังไงฝากกดติดตามที่ iMoD Official ของพวกเราด้วยนะครับ ฝากเพจ iMoD Drive ของพวกเราด้วย ไว้ชมกันกับข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายครับ ผมต้อง iMoD ขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ